ฮึบ
ชนะแล้ว
จ้ายบ้าจริงเจ้าทาเคชิงี่เง่ามันจะเลวเกินไปแล้ว
ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันตัดกำลังพวกเขาไม่ได้แผนที่วางเอาไว้
นายน่ะทำได้ดีแล้วนะ ขอบใจนะ ขอบใจทุกคนด้วย เพื่อบีบให้ดีแลนลงสนาม ทุกคนพยายามเต็มที่แล้ว จากเนี้ยฉันจัดการเอง ดีแล้ว รอก่อนเถอะ ฉันต้องดึงนายลงสนามให้ได้
เรสู้กันนะ
ทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดเหลือกัปตันเรคนเดียว การแข่งกับทาเคชิจะเป็นการแข่งนัดสุดท้ายของรอบนี้หรือไม่ กัปตันทีมฟอลคอนจะต้องลงสนามไหม อยู่ที่การแข่งในรอบนี้แล้วนะครับ
ซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้สู้ซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้ตายซุปเปอร์ทอร์นาโดสู้สู้
อุปกรณ์เพียบ เตรียมตัวมาพร้อมเหลือเกินนี่ยะ
กัปตันของทีมแชมป์สุดยอดนักโยโย่ของจีน หากฉันล้มนายได้ ก็พิสูจน์ว่าฝีมือของฉันไม่ได้ด้อยกว่าดีลัน
ตอนนี้เหลือนายแค่คนเดียว ถ้าชนะนายฉันก็ได้ดวลกับดีแลนแล้ว ไม่ว่านายจะเก่งแค่ไหนฉันก็ต้องชนะให้ได้
ชื่อเรโยโย่คู่ใจเจดยูนิคอร์น
ลุยเลย เจดยูนิคอร์น
กัปตันสู้กันนะ
ก็
สู้
สู้เขากัปตัน
อย่าเสียเวลาเลย ตัดสินกันในท่าเดียวนี่แหละ
ท่าทางทาเคชิจะทนต่อไปไม่ไหวแล้วท่าทางเขาเตรียมทุ่มสุดกำลังจัดการกับเรแล้ว
เฮ้ย ฮ่า
คิดว่าทำแบบนี้ชนะฉันได้งั้นเหรอ ลุยเลยเจดยูนิคอร์น เดซัตเมา ย่า
สู้
เหมือนหมอนั่นจะเอาจริงแล้วนะ
แต่เอาชนะรองกัปตันเราไม่ได้หรอกฮะ
บ้าเอ้ย
คิดจะเอาชนะฉันอย่างนั้นเหรอ ดูนี่
หน่อย
เอ๊ะชนะให้ได้นะ เฮ้ย กัปตัน
ลุ้นมากเลยลุ้นมาก
ทาเคชิ นายยังอ่อนหัดอยู่นะ นึกว่าฉันเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกได้ยังง่ายได้เหรอ วันนี้นายจงรับรู้ถึงความลำบากนี้ซะ
เร นายเก่งสมคำร่ำลือจริงๆแต่วันนี้ แค่ใช้ท่าไม้ตายของเราชนะนายซะ
เพื่อคนในทีมซุปเปอร์ทอร์นาโด ลุยเต็มที่เลยนะ
อะไรเนี่ยที่แข่งความเร็วกับฉันเหรอ
ทำไมกัปตันถึงได้เปลี่ยนแผนกลางคันนะ แล้วก็ยังเร็วกว่าเดิมหลายเท่าอีกด้วยอ่ะ
เรย์ทำได้ดีจริงๆไม่นึกว่าภายในเวลาอันสั้นความเร็วของนายจะเร็วขึ้นมากขนาดนี้สู้เขานะ
ลุยเลยเจจูนิคอน
ไอ้ บ้าจริง
เฮ้ย
ชนะได้แล้ว
เย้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 เราชนะแล้วในที่สุดเจ้าเรก็เอาชนะเจ้าบอลทาเคชินั่นแหละ
พี่คะ
หลังการแข่งอย่างดุเดือดเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับผู้ชนะในรอบนี้คือเรแห่งซุปเปอร์ทอร์นาโด และในที่สุดก็ถึงไคลแม็กซ์ของการแข่งบัดนี้นักกีฬาในสนามได้แก่แชมป์โลกโยโย่ปีที่แล้วกัปตันทีมฟอลคอนดีแลน
ชื่อดีแลนโยโย่เดเซิร์ตอีเกิล
โอ้ยอดเลย
และแชมป์โยโย่ของจีนปีที่แล้วกัปตันทีมซุปเปอร์ทอร์นาโดเร
ชื่อเรโยโย่เจดยูนิคอร์น
เฮ้ยในที่สุดไคลแม็กซ์ของการแข่งก็มาถึงฉันต้องเต็มที่ยิ่งขึ้น ช่วยกันเชียร์เร่ ให้ล้มดีแลนด์ช่วยกันเชียร์เร่ให้ล้มดีแลนด์
แต่บ้า
ช่วยกันเชียร์เร่
นี่คือช่วงที่เร้าใจที่สุดในการแข่งคราวนี้แล้วนะครับ ทีมใดจะชนะอยู่ที่การดวลในรอบนี้แล้วทั้งสองคนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะคนสุดท้ายเรามาร่วมลุ้นกัน
กัปตันสู้สู้กัปตันสู้
สู้
แจ็คกี้นายตั้งใจดูให้ดีล่ะ
เริ่มการแข่งได้ เพียงสนามแรกที่ดีแลนลงแข่งในจีนก็เอาโยโย่ที่ใช้แข่งชิงแชมป์โลกนั่นคือ Desert Eagle ดูท่าทางเขาอยากชนะสนามนี้ให้ได้แต่ที่ไม่เข้าใจคือท่าที่ใช้นั้นธรรมดามากเขาดูถูกคู่แข่งหรือมีแผนอื่นกันแน่
ดีแลน นายจะดูถูกฉันมากเกินไปละ ดูความร้ายกาจของฉันบ้างล่ะ ลุยเลยเจ็ดยูนิคอร์น
สมกับเป็นแชมป์จริงๆแค่เริ่มเล่นเรก็ใช้ Tornado Flash เลยครับดูท่าดีแลนคงจะต้องใช้ Falcon Flash มารับมือ ไม่น่าเชื่อเลยครับดีแลนไม่ต้องใช้ Falcon Flash ก็รับการโจมตีของเรได้
ท่าทางเจ้าดีแลนนี่มันจะเก่งกว่าฉันนิดหน่อยนะเนี่ย
บ้าจริงไม่นึกเลยว่าเจ้านั่นจะเก่งขนาดนี้
เหลือเชื่อเลยขนาดไม่ได้ใช้ท่า Falcon Flash ก็ต้านเจ็ดยูนิคอร์นได้เลย
ดูให้ดีนี่คือฝีมือที่แท้จริงของแชมป์โลกละ
บ้าที่สุด ดีแลนมันเก่งกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มาก คงต้องรอจังหวะอย่างเดียวแล้ว
เรเลิกใช้ท่าเล่น Tornado Flash ไปใช้ท่าอื่นแทนแล้วครับ สองคนผลัดกันรุกผลัดกันรับตอนนี้ยังไม่เห็นแววว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ขืนเล่นแบบนี้แล้วเมื่อไหร่ดีแลนถึงจะใช้ท่าไม้ตายล่ะ
ดูเผินๆนี่เหมือนเป็นท่า basic นะแต่ว่าเมื่อดูโยโย่ของพวกเขาให้ดีๆแล้วไม่ว่า speed หรือ control ก็ล้วนเร็วแล้วก็ยากกว่าปกติดีแลนสามารถ control ลูกได้ดีกว่าเรมาก นี่เป็นการเล่นแบบตัดกำลังของจริงเลยล่ะอยู่ที่ว่าเรจะฝืนได้นานแค่ไหน
ไม่นึกว่านายจะทนได้นานขนาดนี้ ดีละ ฉันจะเล่นกับนายให้ถึงที่สุดเลย
ยอดเยี่ยมครับผ่านไปสิบกว่าท่าแล้วแต่ทั้งสองคนก็ยังไม่มีใครแรงตกกันเลย
ที่แท้ดีแลนจะมีฝีมือแค่นี้เองถึงกัปตันจะบีบดีแลนให้เล่น Falcon Flash ไม่ได้แต่ดีแลนก็ทำอะไรกัปตันไม่ได้
จริงด้วย
ผิดแล้วล่ะงานนี้ดีแลนเป็นฝ่ายคุมเกมตั้งใจที่จะตัดกำลังของกัปตัน ตอนนี้กัปตันได้แต่ฝืนใจเล่นตามมัน กลัวว่ามันจะไม่ทันใช้ท่าไม้ตายกัปตันเราก็หมดแรงซะก่อนนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
กัปตันเก่งจริงๆเรสู้ไม่ได้เลย
บ้าเอ้ยถูกมันแย่งความเด่นจนได้
คนที่เก่งจริงนอกจากมีฝีมือแล้ว ยังต้องรู้จักใช้สมองด้วย ทาเคชิ นายยังห่างฉันอีกเยอะ เอาแล้วเรถึงเวลาจัดการนายแล้วไปเลย Desert Eagle ฮ่า
ฮะ
ย่า
โอ้ท่านี้สุดยอดเลย
ในที่สุดดีแลนก็ใช้ท่า Falcon Flash แล้วครับ
กะแล้วว่าต้องบุกแน่เข้ามาได้เลย เจ็ตยูนิคอร์นไปเลย
ฝ่ายแรกก็ไม่ยอมแพ้และใช้ท่า Tornado Flash เหมือนกันเรามาจับตาดูการแข่งที่น่าตื่นตานี้ด้วยกันครับ
ไม่นึกเลยว่านายยังมีแรงเล่นท่า Tornado Flash น่าเสียดายที่ความแรงแค่นี้เอาชนะฉันไม่ได้ Desert Eagle
โอ้โห
แย่แล้วสิ เรอยู่ในอันตรายแล้วฉันต้องใช้ท่าไม้ตายฉันแล้วสิ นี่ เจอแล้วนี่ ดีแลนจงแพ้ฟอลคอนจงแพ้ดีแลนจงแพ้ฟอลคอนจงแพ้
นี่ดูข้างหลังซะก่อนสิ
อะไรเหรอ
ไอ้หัวแดง
ว้าย
เดี๋ยวเถอะ
ทุกคนใจเย็นๆกันก่อนนะเอ้ยเร็ว
กัปตัน ชนะให้ได้นะ ไม่งั้นทุกคนต้องเหนื่อยเปล่าแน่
นี่
บ้าที่สุดเดี๋ยวจะฝืนอยู่ได้ เล่นต่อไปก็เสียเวลาเปล่าๆฉันจะจัดการกับนายซะ
ฉันรอเวลานี้แหละ
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。